สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นคลิปที่แบบว่าที่สองแล้วกันที่พักที่แบบเราจะรีวิวกันที่เชียงใหม่นะคะ นั่นก็คือบ้านไม่ใช่ <laughs> ที่พักชื่อว่าฮิมหมอกโฮมสเตย์บ้านห้วยกุ๊บกั๊บ
เออ
แต่ว่าคือตอนนี้ก็คือเรารออยู่ที่ Jungle Club The Cafe เนาะเพราะว่า
ทางเพื่อนเจอคาเฟ่เฉย
<laughs> โอ๊ย เราใหม่เอาใหม่ ตอนนี้เราเอารถมาจอดที่ Jungle The
ๆคาเฟ่
เสียงรบกวนอีกแล้ว ค่ะ
ลูกค้าที่จะไปพักหมอกใช่ไหมครับ
คนขับ ใช่จ้ะ
อ๋อตอนนี้ลูกค้าถึงไหนแล้วครับ
อ๋ออยู่ร้านคาเฟ่เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อครับผม
ที่พักที่เนี่ยจริงๆก็เป็นที่พักเปิดใหม่นะ อันนี้ที่ด้านดูในแฟนเพจของเขานะคะเป็นคือจริงๆที่เนี่ยราคาที่พักจะรวมค่าขึ้นห้วยกุ๊บกั๊บเลยนะคะ คือมันจะรวมใน rate นี้ แล้วก็รวมแพ็กเกจพวกอาหารเช้าอาหารเย็นเดี๋ยวตาลจะมาบอกให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันเขาเลื่อนจากร้านคาเฟ่นะคะ แล้วก็มาจอดบริเวณนี้นะ เดี๋ยวเขาจะพามาแหละทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวจอดไหนอะ ถึง
เอาเนี่ยไปอ่ะ มีเท่านี้แหละปิดปิด
ไม่ผิดอีกแล้ว
อ๋อข้างหลังนี่เลยค่ะอยากนั่งข้างหลัง ก็ได้เดี๋ยวคนละ feel
ไปทุกคนเริ่มเลย
เริ่มเลย
เริ่มเลยแม
รอหนทางดีไม่ดีก่อนต่อนนี้หนทางก่อน
ไม่ต้องสรรหาขับรถเองนะทุกคนไม่ต้องสรรหา ทุกคนดูทางข้างหลังดิ
ว้า
โอ้ยปาติโทโอ้ยปาติโทปะโถเอ้ย
โอ้ตายแล้ว เย็นแล้วอ่ะ
โอ้ยดูดิดูดิ
น้องเก่งมากไม่ได้
ดูทางเลี้ยว ว้าว
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโค้งหักศอกแล้วดูทาง
โอ้ย โย่ โอ้ยแปลว่าเวลาฝนตกไม่ดีแน่นอน ที่เนี่ย
ใจไม่ท้อ
ไปขึ้นเขาก็ประมาณ
5 ฟุตครึ่งชั่วโมง
30 นาที เป็น30 นาทีที่เหมือน3 ชั่วโมง
<laughs> ตอนนี้เริ่มกลัวแล้วสั่นไปหมดแล้วค่ะ
เป็น 3
สูงขึ้นเรื่อยๆข้างล่างนี่เป็นเหวแล้วนะคะตอนนี้
มัน
คือตอนนี้เป็นเหวอะ ไอ้เหี้ยมันเอียงซ้ายมึง
พี่ก็จะพาขึ้นช่องเล็กนี้อีกแล้ว
เขาจะขึ้นข้างบนเหรอ
เอาอย่าช่องเล็กนี้แล้ว
โอ้ยทำไมมึงกูกลัว
ทุกคนตอนนี้ถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบโหข้างหน้าคือดีจริง สวยมาก ใครมันสรรหาเนี่ยฉันเอง
เลยค่ะ
สรรหา
สูงมาก
ทุกคนมันจะมีทั้งหมด8หลังนะคะ นี่8หลังเนาะเราไปรีวิวห้องกันดีกว่า นี่ทุกคนเมื่อกี้พี่แม่บ้านเขาเอาน้ำแข็งมาให้หนึ่งกระติก ค่าที่พักที่นี่นะคะ เราเลือกหลังที่1นะ แต่เราแอบเห็นว่าหลังที่8ก็แบบแอบดูดีเหมือนกันนะ คือมันเหมือนกันแต่แค่มุมมองวิวมันต่างกัน ถ้าสมมติว่าสำหรับราคา2ท่านอยู่ที่ 3,999 บาท แล้วก็เตียงเสริมท่านละ 1,500 บาทนะคะ ราคาเนี้ยก็จะรวมอาหารเช้า3ท่าน ชุดชาบู3ท่าน ก็บอกเขาได้ตอนเช็คอินว่าจะทานชุดชาบูตอนไหนอะไรเงี้ย แต่คือตอนนี้เป็นเวลา4โมงเย็นใช่ไหมทุกคน แต่แบบโอ้โหร้อนมาก ยังร้อนแบบร้อน เลยอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปดูว่า 5-6 โมงเย็นอากาศดีไหม ถ้าอากาศดีเดี๋ยวเราจะออกไปถ่ายรูปกันนะ โอ้โห ภาพข้างหน้าคือสวยมากจริงๆนะทุกคน
จริงๆประทับใจจริง
ไม่เราชอบตรงที่มันไม่มีบ้านใครเลย
ๆเออมึงนั่งอยู่อย่างนี้มุม
มีไกด์ตัวน้อย เดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นหมู่บ้านกันนะคะ ว้ายน้องวิ่งแบบนั้นไม่ได้ อีเมลหัวใจจะวาย
เหี้ย
ปาวิ่งแบบน้องบ้างไป
ตกไปนู่นตรงนี้มันหยุดไม่ได้นะมึง
นี่พระอาทิตย์เพิ่งตกไปนะคะ
ไปด้วยนะครับ
อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ บรรยากาศแบบชิลจริงๆอะไรเงี้ย กิน หมูชาบู ที่นี่ไม่ใช่หมูกระทะนะ ที่นี่จะเป็นชาบู เดี๋ยวไปกินชาบูกันดีกว่าเนาะ ความน่ารักของที่นี่นะทุกคนก็คือว่า วันนี้เราเอาจริงๆเราเป็นหลังเดียวเลยนะที่อยู่ไม่มีใครยังไม่มีใครจองมาเลยเพราะมันเป็นวันจันทร์ด้วยแหละทุกคนมันเป็นวันทำงานอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้จัดการตอนนี้ก็คือเราจะมาตั้งชาบูเขาตั้งชาบูเซตชาบูไว้ให้แล้วนะคะก็เดี๋ยวไปทานกันแต่ว่าที่โดมก็มี2หลังเนาะแล้วก็นี่ความน่ารักก็คือเขาเอาลำโพงมาให้เปิดเพลงด้วยนะ คือตอนนี้อาณาจักรเป็นของเราเลยเพราะไม่มีใครพักก็มีแต่เราเป็นเซตหมูชาบูของเขานะ
รับทานโค้กค่ะ
รับทานโคกนี่
เอาพรุ่งนี้ค่อยกินนะคะ
เซตหมูอย่างนี้นะครับ
ชนะเหรอ เหรอ เล่นเก่งชนะเลยเหรอ
ไหนขอดูหน่อยอู
ปะน้ำตาลมึงกินน้ำ
้
ถ้าน้ำมันไม่มีให้ก็เอาน้ำอุ่นในห้องน้ำอ่ะ ใส่นะคะ แต่สองหม้อความจริงหมูเนี่ย
อุ้ย
หม้อนี้เดี๋ยวนิดนึงอะ
Good morning ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6:20 นะคะ
น่ากลัวลบ
แล้วก็เราแอบเปิดหน้าต่างอะแอบมีแบบ เขาเรียกอะไรนะทะเลหมอก
โอ้ต้องไปเอา
อ๋อ breakfast ตอนเช้าเขาก็จะมีเหมือนไข่กระทะกับ ข้าวต้มนะคะ ให้เลือก เมื่อวานเรากินข้าวต้มแล้ว วันนี้เราเลยกินไข่กระทะแล้วกัน อยากให้หลายคนมาอยู่ตรงนี้ด้วยกัน สิ่งที่เราชอบของที่นี่เลยนะคะ ก็คือแบบ วิวที่มันจึ้งเนาะจึ้งมากๆ แบบสวยมาก แล้วความน่ารักของที่นี่ก็คือเจ้าของน่ารักมากดูที่ว่าแบบเมื่อคืนปาล์มเขาแบบคันหรืออะไรเขาก็ไปหาแป้งแบบขอแป้งเขาก็เอาแป้งมาให้ซื้อมาให้ ขอโน่นขอนี่เขาก็หาได้ทุกอย่าง แล้วก็แบบชิลๆสบายๆมากทุกคนความน่ารักมากๆนะ ซึ่งเมื่อคืนแอบสอบถามมาว่าที่เนี่ยเปิดเดือนกรกฎาที่ผ่านมาเอง คือเปิดไม่นานกรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาเปิดเพิ่ง5 เดือนที่ผ่านมา แล้วก็ฝั่งที่เป็นโดมเปิดแค่ เดือนตุลาเมื่อ เดือนที่แล้ว
ก็ไม่กี่วันก็ไม่ใช่เออ
ใช่ ใช่ใช่
ที่
แนะนำนะว่าแบบถ้าใครมาแก๊งเพื่อคู่รักอะไรอย่างเงี้ยแนะนำโดมดีกว่า คือโดมมันตายแล้วถูกมันน่าจะ เพิ่มราคาอีกสัก1,000อะ599 5,999ไหมตาไม่มั่นใจนะ แต่ว่ามันก็จะอยู่ในเซ็ตราคานี้แต่ของต้องเช็คหน้าเพจของฮิมหมออีกทีหนึ่งนะคะ บ้านห้วยกุ๊บกั๊บเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราเตรียมตัวเก็บของ เพราะว่าเรามี
ลงจากเขา
ลก มัน
10 โมง
มันจะมี2รอบเนาะก็คือ10 โมงกับ11โมงแล้วแต่เราจะเลือกนะคะอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวไปเตรียมตัวกลับกันดีกว่า
ใช่ใช่
แต่ก็แบบตาตึงใจกับภาพตรงหน้ามาก
เวลาทำซัก ถ่ายเอง
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือมีคำถามสอบถามเพิ่มเติมก็ ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะไปตอบให้ทุกคำถามเลย ไปแล้วนะคะ